ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าวใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาว พี อาร์ ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยค่ะกับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาว พี อาร์ ศาลปกครองรายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศาลปกครองที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาในคดีที่สยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ฟ้องขอให้ระงับการก่อสร้างหรือรื้อถอนอาคารโครงการแอชตันอโศกในส่วนที่ก่อสร้างขึ้นมาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ โดยศาลพิพากษาให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้อำนวยการเขตวัฒนาใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ มาตรา สี่สิบเอ็ด และมาตรา สี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดำเนินการต่อบริษัทอนันดา เอ็ม เอฟ เอเชียอโศกจำกัด สำหรับกรณีที่ต้องใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสอง ในการออกคำสั่งให้บริษัทอนันดารื้อถอนอาคารโครงการแอชตันอโศกก็ให้ดำเนินการเฉพาะแต่ส่วนของอาคารที่ได้ก่อสร้างโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายในส่วนของอาคารที่สูงเกินกว่าความกว้างของทางจำเป็น หก เมตร สี่สิบ เซนติเมตร ให้แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการสำนักการโยธา และผู้อำนวยการเขตวัฒนา รวมทั้งบริษัทอนันดา และการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ไม่สามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ที่ดินที่ใช้เป็นที่ตั้งอาคารแอชตันอโศก ให้เป็นไปตามข้อ สอง วรรคสอง ของกฎกระทรวงฉบับที่ สามสิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ออกตามความในพระราชบัญญัติควบคุมอาคารภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับแต่วันที่คดีถึงที่สุดค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวความเคลื่อนไหวในคดีที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิทศรีสน กรรมการแพทยสภา และนายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทย ยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองกลาง เพื่อขอให้ศาลพิพากษาเพิกถอนประกาศกระทรวงสาธารณสุข ที่ปลดกัญชาออกจากยาเสพติดให้โทษ และให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดดังเดิมค่ะ โดยมีรายงานข่าวระบุว่า ขณะนี้ศาลปกครองกลางได้มีคำสั่งรับคำฟ้องไว้พิจารณา โดยเป็นคดีหมายเลขดำที่ ส สองสี่หนึ่งเจ็ดทับสองห้าหกห้า และอธิบดีศาลปกครองกลางได้มีการจ่ายสำนวนให้แก่องค์คณะและแต่งตั้งตุลาการผู้แถลงคดีแล้วค่ะ
ปิดท้ายสัปดาห์นี้กับกรณีที่ตัวแทนของกลุ่มผู้บริโภคที่เห็นด้วยกับมติของกสทช.ที่รับทราบการรวมธุรกิจระหว่าง True และ ดี แท็ก ได้เข้ายื่นฟ้องสภาองค์กรของผู้บริโภคและนางสาวสาลีอ๋องสมหวังเลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภคต่อศาลปกครองกลาง เนื่องจากได้รับความเสียหายจากการกระทำของสภาองค์กรของผู้บริโภคที่คัดค้านการรวมธุรกิจของ True และ ดี แท็ก ค่ะ โดยกลุ่มผู้ฟ้องคดีได้ขอให้ศาลพิพากษาเพิกถอนข้อบังคับของสภาองค์กรของผู้บริโภคเนื่องจากเป็นข้อบังคับที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายพร้อมทั้งขอให้ศาลสั่งให้สภาองค์กรของผู้บริโภคดำเนินการเพื่อคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิ์ของผู้บริโภคที่เห็นต่างและไม่ให้กระทำการใดๆที่เป็นการขัดหรือกระทบต่อสิทธิ์ของผู้บริโภคที่เห็นต่างหรือเลือกปฏิบัติต่อผู้บริโภคหรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะเจาะจงค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ